มีหลายสิ่งที่ควรทำก่อนรวย เช่น ถามตนเองก่อนดีไหมว่า รวยเพื่ออะไร เพราะการรวยไม่ควรถูกทำให้เป็นเป้าหมาย เพราะการที่วันๆคิดแต่รวย มันจะเครียด มันจะมองผู้อื่นเป็นเหยื่อ เป็นผู้ที่จะให้ผลประโยชน์ต่อตนเอง หรือถูกความรวยนั้นครอบงำใจ แต่ความรวยควรถูกมองว่าเป็นผลพลอยได้ จากการทำบางสิ่งที่เป็นคุณค่าเป็นประโยชน์แก่ผู้คน แล้วความรวยก็จะนำสุขมาให้ ที่สำคัญคือไม่ว่าจะรวยหรือไม่รวย ก็ควรจะเอื้อเฟื้อผู้คนเนืองนิด ยิ่งให้ยิ่งได้ นั่นเป็นสัจธรรมที่คนรวยอย่างถูกต้องนั้นเข้าใจชัดเจน เจริญพร